สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบกับทางช่องหวยดังเลขเด็ดอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องพบกับสูตรคำนวณน้อยสามน้อยเนาะค่ะก็คือน้อยพิเศษน้อยปกติและน้อย วี ไอ พี ค่ะ ก่อนที่เราจะไปส้มของหวดวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาเรามาส้มย้อนหลังของหวดวันที่ สิบ พฤษภาของเมื่อวานนี้อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แอดจับคู่เด่นให้และวิ่งรูดเนาะค่ะเนาะเด่นเม็ดเดียววิ่งรูดเนาะค่ะก็คือแปดล่องเจ็ดเนาะค่ะแล้วก็สุดเน้นแล้วก็สุดจับเนาะค่ะเนาะ สุดจับวิ่งรูดเนาะค่ะ แล้วก็มาส้มผลการออกเนาะค่ะเนาะน้อยพิเศษออกสามห้าสี่และสามสามน้อยปกติออกสองสี่เจ็ดและสามสี่เนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้เข่าน้อยเดียวเนาะค่ะเนาะเข่าสี่เจ็ดเนาะสี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะค่ะเนาะ เข่าตัวร่อง น้อย วี ไอ พี ออกห้าศูนย์ เก้า เก้าศูนย์ห้าและสามศูนย์เนาะค่ะ กะเมื่อวานนี้ค่ะเข่าแค่น้อยเดียวเนาะค่ะ เข่าตัวร่องเนาะค่ะเนาะเข่าน้อยปกติ และวันนี้เราก็มาส้มต่อของน้อยหวดวันที่สิบเอ็ดพฤษภาเนาะค่ะแอดก็ได้คำนวณออกมาให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะแอดจับคู่ใดมีสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าท่านผู้ใดเล่นเก้าก็อย่าลืมกลับหัวเป็นหกด้วยเด้อค่ะแล้วก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่งเนาะค่ะ ชุดร่องเนาะค่ะเนาะ สามหก สามเจ็ด สามสี่ สามแปด สามเก้า สามหก สามศูนย์ สามหนึ่ง ชุดเน้นของแอดเนาะค่ะ ชุดเน้นก็มีสี่ศูนย์ สี่เก้า สี่หก สี่หนึ่ง สี่เจ็ด ตัวร่องเนาะค่ะ สามศูนย์ สามเก้า สามหก สามหนึ่ง สามเจ็ด เด่นเม็ดเดียวเนาะค่ะ สี่ร่องสามเนาะค่ะ ชุดสามตัวแอดจับให้ สามสามเก้า สามสามหก สามสาม สามสี่เก้า สามสี่หก และสามสามศูนย์ และสามสี่ศูนย์เนาะค่ะกะ ย้ำอีกเด้อค่ะ การคำนวณแต่ละครั้งก็อาจจะมีเข่าและมีหลุดเนาะค่ะเนาะ กะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ก่อนออกไปก็ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องด้วยเด้อค่ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ